อ๋อ
อะไรนะ
เราอยากให้เพื่อนใส่ให้พี่เขาหน่อย รบกวนหน่อยครับพี่ครับ เอาสิเอาสิ
เอาละสบายแล้วงานนี้ญี่ปุ่นกับเกาหลีเจอกัน
ขอบคุณพี่เขาด้วย
อายอาย
หล่นไหม มีอะไรหล่นไหมเนี่ย
อ๋อ
อันนี้น่าจะหล่นนะ
เออ
นี่ทีนี้ก็ต้องให้ครบทุกคน
ไลอัน
ให้ครบทุกคนแล้วทีนี้
ไลอันพี่ดูแล้วอ่ะ สองคนเนี้ยไม่สูสีกับไลอันหรอก ที่จะสูสีกับไลอันคือ มา นี่ ถ้ามวยก็ถูกคู่อ่ะ
โอ้โห
สูงยาวเข่าดีทั้งคู่ ว่าแล้วไลอันก็ตีเข่าตีเข่าตี
โอ้โห โอ้โหนี่ตั้งการเลยเมื่อกี้ตั้งการเลยอ่ะเมื่อกี้ โอ้โหกับมวยไทยเจ็ดสีเลยอ่ะ
เคลิ้มซะด้วย
เดี๋ยวให้พี่แดนเซอร์เหนื่อยๆกันเนี่ย แหวนหล่นใส่ให้ อย่าต่อยนะอย่าต่อย ใส่ให้แม่บ้างสิ โอ้แม่มีแหวนทองแล้วไงที่มือ แอะอย่าแอะอย่าแอะอย่าแอะ ให้เขาเป็นคนให้ค่าเขาเหนื่อยเต้นเหนื่อย
ข้างหลังแอะใหญ่เลย
ชอบใช่ไง ชอบใช่เหรอ อ๋อ
แอะ
แอะ
อันนี้ฮะไม่ฟังซะแล้วด้วย
แม่อยากได้เบอร์มิ้น ขอให้แม่หน่อย เอาแม่ไปทำอะไร แม่ไปซื้อหวยแม่มิ้นไม่ใช่ต้นตะเคียน
ตอนนี้เกิดถูกขึ้นมาก็เป็นเรื่องอีก
ขอบคุณครับ
ต้องเอาผ้าสามสีมาผูกมิ้นอีกแล้ว
ได้จ้ะ ได้เดี๋ยวล้างให้เดี๋ยวเก็บให้ โอเคมาเพลงเร็วต่อเลยฮะอย่าปล่อยให้เธอลอยนวล